ไหวเหรอ ขึ้นไปก่อนไหม ไป ขึ้นไปกี่กัน ผมถามหน่อยหลวงพ่อ
มีอะไร
ตกลงลุงพลเนี่ยเขามานะหลวงพ่อยืนยันหลวงพ่อ ตอนที่ลุงพลเข้ามาเนี่ยเขาบอกหลวงพ่อตอนนั้นเข้ามาถึงกี่โมง
เพราะว่าประมาณ4 โมงกว่านะ
4 โมงกว่านี่คือ10 โมงกว่าใช่ไหม
คงใช่มั้ง
ตอนเช้านะ
เช้า
10 โมงกว่าเหรอ อ้าวแล้วเขาออกจากบ้านมาตอน9 โมงกว่าใช่ไหม
เขาก็ไปทำอะไรธุระที่บ้านเข้าห้องน้ำ
แล้วหลวงพ่อเห็นนาฬิกาหรือเห็นอะไรที่ไหน
แต่งตัวอาบน้ำ ก็ธรรมดาอยู่ที่วัด
หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่ากี่โมง
ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่วัดปกติฉันเข้า3 โมงกว่าจะมาจะไปนั่งเล่นกับโยมที่นั่งครัว
อืม
3 โมงกว่านะ
ครับ อ้าวแล้วเป็นไปได้ไหมว่า อาจจะมาตอน9 โมงกว่าไม่ได้ถึง10 โมงกว่า
อันนั้นไม่ดูเวลา
อ้าวแล้วทำไมหลวงพ่อถึงบอกว่ามันมา10 โมงกว่า
เขาว่านะอาตมาก็ยังไม่ได้ว่า
หลวงพ่อไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ได้พูด
อ้าวแล้วมีคนบอกหลวงพ่อไปพูด
อาตมาบอกว่าพูดว่าตอนที่ โยมพลมาเนี่ย หลังอาตมาฉันข้าว3 โมง
อืม
ปกติจะฉันข้าว3 โมงกว่า
แต่หลวงพ่อไม่เคยพูด10 โมงกว่านะ
ไม่ได้พูด
ชัวร์นะฮะ
ไม่ได้พูด
อ้าวแล้วทำไมข่าวออกไปว่าหลวงพ่อเป็นคนพูดว่า10 โมงกว่า
ไม่ได้พูดว่า10 โมงกว่า
บอกว่าแค่บอกว่าอาตมาขันข้าวคือ9 โมงกว่า
ฉันข้าวเสร็จปกติ3 โมงกว่าหลังบาตรเสร็จก็จะไป
อืม
เสร็จทุกวัน
อืม
เราก็บอกว่าที่ให้การไปกับตำรวจแล้วก็นักข่าวที่มาว่า3 โมงกว่าแต่ไม่เกินเที่ยง
3 โมงกว่าไม่เกินเที่ยง
ใช่
โอเค
ทำไมบอกไม่เกินเที่ยง
ได้ครับแต่ไม่ได้บอกเวลาที่เฉพาะเจาะจง
ไม่ได้บอกเฉพาะเจาะจง
โอเค
เพราะว่าเวลาที่ฉันข้าวเสร็จจะดูเวลาทุกวัน
หลวงพ่อคิดว่าลุงพลเป็นคนทำไหม
ไม่ได้ทำแน่นอน
ไม่ได้ทำแน่นอนมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจแน่นอนไม่ได้ทำ
ชัวร์ใช่ไหมฮะ
ชัวร์
ครับผมนมัสการครับอาจารย์ครับ
ชัวร์
ครึ่งทางยังเนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อ นี่ครึ่งทางหรือยัง ฮะ แล้วนี่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะ ไหวเหรอ ขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นไปกี่กัน ผมถามหน่อยหลวงพ่อ
มีอะไร
ตกลงลุงพลเนี่ยเขามานะหลวงพ่อยืนยันหลวงพ่อ ตอนที่ลุงพลเข้ามาเนี่ยเขาบอกหลวงพ่อตอนนั้นเข้ามาถึงกี่โมง
เขาว่าประมาณ4 โมงกว่านะ
4 โมงกว่านี่คือ10 โมงกว่าใช่ไหม
คงใช่มั้ง
ตอนเช้านะ
เจ้า
10 โมงกว่าเหรอ อ้าวแล้วเขาออกจากบ้านมาตอน9 โมงกว่าใช่ไหม
เขาก็ไปทำอะไรธุระที่บ้านเข้าห้องน้ำ
แล้วหลวงพ่อเห็นนาฬิกาหรือเห็นอะไรที่ไหน
แต่งตัวอาบน้ำ ก็ธรรมดาอยู่ที่วัด
หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่ากี่โมง
ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่วัดปกติฉันเข้า3 โมงกว่าจะมาจะไปนั่งเล่นกับโยมที่นั่งกลัว
อืม
3 โมงกว่านะ
ครับ อ้าวแล้วเป็นไปได้ไหมว่า อาจจะมาตอน9 โมงกว่าไม่ได้ถึง10 โมงกว่า
อันนั้นไม่ดูเวลา
อ้าวแล้วทำไมหลวงพ่อถึงบอกว่ามันมา10 โมงกว่า
เขาว่านะอาตมาไม่ได้ว่า
หลวงพ่อไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ได้พูด
อ้าวแล้วมีคนบอกหลวงพ่อไปพูด
อาตมาบอกว่าพูดว่าตอนที่ โยมพลมาเนี่ย หลังอาตมาฉันข้าว3 โมง
อืม
ปกติจะฉันข้าว3 โมงกว่า
แต่หลวงพ่อไม่เคยพูด10 โมงกว่านะ
ไม่ได้พูด
ชัวร์นะฮะ
ไม่ได้พูด
อ้าวแล้วทำไมข่าวออกไปว่าหลวงพ่อเป็นคนพูดมา10 โมงกว่า
ไม่ได้พูดว่า10 โมงกว่า
บอกว่าแค่บอกว่าอาตมาฉันข้าวคือ9 โมงกว่า
ฉันข้าวเสร็จปกติ3 โมงกว่าหลังบาตรเสร็จก็จะไป
อืม
เสร็จทุกวัน
อืม
แล้วก็บอกว่าที่ให้การไปกับตำรวจแล้วก็นักข่าวที่มาว่า3 โมงกว่าแต่ไม่เกินเที่ยง
3 โมงกว่าไม่เกินเที่ยง
ใช่
อ่าโอเค
3 โมงกว่าไม่เกินเที่ยง
ได้ครับแต่ไม่ได้บอกเวลาที่เฉพาะเจาะจง
ไม่ได้บอกเฉพาะเจาะจง
โอเค
เพราะว่าเวลาที่ฉันเข้าเสร็จจะดูเวลาทุกวัน
หลวงพ่อคิดว่าลุงพลเป็นคนทำไหม
ไม่ได้ทำแน่นอน
ไม่ได้ทำแน่นอนมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจแน่นอนไม่ได้ทำ
ชัวร์ใช่ไหมฮะ
ชัวร์
ครับผมนมัสการครับอาจารย์ครับ